สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมา ดูวิธีการนะคะตรวจสอบว่าเรานะคะมีประวัติการได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ย เมื่อไหร่ชั้นอะไรนะคะ ลงวันที่เท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็เข้าไปที่ เบราว์เซอร์นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็พิมพ์ไปที่ www.thanandorn.soc.go.th นะคะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะคะ ก็จะปรากฏ หน้าเว็บไซต์แบบนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นเว็บไซต์ของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะคะ เมื่อเราเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ไปที่ลงทะเบียนผู้ใช้งานใหม่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลของเรานะคะลงไปนะคะ กรอกข้อมูลให้ครบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กดยืนยันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการ ถ้าสมมุติว่าเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้าสู่ระบบนะคะ คลิกไปที่ เข้าสู่ระบบนะคะ ในการเข้าสู่ระบบเนี่ยจะมีช่องทางการเข้าสู่ระบบให้เราเลือกนะคะ นั่นก็คือจะเป็นรหัสผ่านหรือใช้รหัส OTP นะคะ เราก็กรอกข้อมูลของเราลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดยืนยันค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้าประวัติการได้รับพระราชทานเครื่องราชของเรานะคะ ก็จะแสดงข้อมูลชื่อนามสกุลแล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะคะ แล้วก็จะแสดงตารางนะคะ เครื่องราชที่เราได้รับนะคะ ในนี้บอกละเอียดมากนะคะ ก็จะมีปีที่ได้รับวันที่ได้รับยศอะไรนะคะ ชั้นตราเครื่องราชนะคะ ราชกิจจาเล่มที่เท่าไหร่ ตอนที่เท่าไหร่ ลงวันที่เท่าไหร่ เล่มที่หน้าที่แล้วก็ลำดับที่พร้อมทั้งหน่วยงานนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ หลายๆคนก็สามารถตรวจสอบเครื่องราชที่ตัวเองได้รับได้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะไปค้นหาไฟล์ไม่เจอหาชื่อตัวเองไม่เจอนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ